สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวมีดสองเล่มนะครับผม เป็นชุดไม้มะค่าปุ่มทั้งสองเล่มนะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเล่มเล็กก่อนนะครับ เป็นด้ามฝักไม้มะค่าปุ่มนะครับ ฝักยึดหมุดทองเหลืองนะครับ ด้ามปักหมุดโมเสกเจาะรูร้อยเชือกนะครับ เป็นเหล็กบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยสตินทั้งสองเล่มนะครับ ใบยาว สามจุดสาม นิ้วครับ ใบกว้าง หนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามยาว สามจุดสี่ นิ้วครับ มาพร้อมฝักนะครับผม ลายฉ่ำๆเลยนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มใหญ่นะครับ เป็นไม้มะค่าปุ่มเหมือนกันนะครับ ลายสวยมาก ฝักยึด ยึดฝักด้วยทองเหลืองนะครับ ใบมีดทำจากเหล็กบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยสตินนะครับผม ทำร่องเลือดนะครับ แล้วก็ตกแต่งตรงนี้นะครับ เพื่อความสวยงาม เป็นทรงกูค่าทั้งสองเล่มนะครับ เล่มนี้ใบยาว หกจุดห้า นิ้วครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะครับ ปักหมุดโมเสก สาม จุด เจาะรูร้อยเชือก หนึ่ง จุด ด้ามยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วครับ พร้อมฝักครับ เล่มเล็กนะครับผม ราคา สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ส่วนเล่มใหญ่ หก นิ้วนะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย รวมส่งครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ